อย่าเพิ่งตอบดิฉันว่าตอบไปเดี๋ยวมันจะเป็นลมๆแล้งๆให้มีสักขีพยานมานั่งฟังดีกว่าค่ะเพราะพอเขาฟังเผื่อเขาจะพัฒนาไส้กันต่อไปเอาละค่ะคุณคะท่านดิฉันเชิญเรียนเชิญผู้ชายคนนี้คุณรู้ไหมว่าเขาเป็นที่ปรึกษาอาวุโส ของ Croissant Taiyaki และที่สำคัญเขาสร้างปรากฏการณ์ให้กับการต่อแถวถึง4 ชั่วโมงด้วยกันขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณณัฐพล จุฬากูลค่ะ มาแล้ว สวัสดีค่ะคุณเล็กค่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่อ้ำใช่ไหมผมใช่ไหม
ดีค่ะ เพื่อนเราก็ดีนะ กิ๊กเพื่อนอ้ำเท่ากับอ้ำเลยทีเดียว
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ดี คุณนัทไม่ต้องมีแฟนคลับเป็นของตัวเองยืมอ้ำเอาได้เช่าเป็นรายวันได้เชิญนั่งค่ะคุณเชิญค่ะ เอาคุณผู้บริหารมาละเพื่อนคุณมาละเพราะฉะนั้นคุณบอกได้ละว่าถ้าคุณจะคิดไส้ Croissant Taiyaki สักหนึ่งไส้คุณเอาไส้อะไรดี
ชอบทานพวกของหวานๆแล้วก็ ผลไม้ได้ไหม
ได้หมด
ได้
ไม่รู้ทำได้หรือเปล่าอยาก
เอาว่าคุณพูดมาก่อน
ทุเรียน
ได้
ได้เหรอ
ได้โอ๊ยต้องบอกว่าทุเรียนเนี่ยเป็นไส้ที่ผมชอบด้วยนะแล้วก็เป็นอะไรที่มันเหมือนแบบทานแล้วแบบรับรองถูกใจ
เอาค่ะ
กล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม
ถ่ายได้ไหมพี่ผมก้มนะ
เดี๋ยวแฟดเอาลงก่อนครับ ขอบคุณครับ